คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทย สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้น และความสำเร็จทั้งหมดนี้ ควรจะเป็นของคุณ บริษัท The Icon Group มุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ให้เป็นต้นแบบของการเป็นธุรกิจออนไลน์ที่สินค้าดี การตลาดดี ระบบการ training ดี โดยให้ความสำคัญกับความถูกต้องโปร่งใส สินค้าที่มีมาตรฐาน ผ่านการรับรองและตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพที่ดี และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะผลักดันให้ The Icon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ให้ความใส่ใจในการควบคุมคุณภาพและราคาสินค้า รวมไปถึงการคุมเข้มในเรื่องของการขายตัดราคา จึงทำให้ The Icon Group เป็นแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ที่เติบโตแบบก้าวกระโดด สร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค สามารถครองใจและเข้าถึงผู้บริโภค จนได้รับรางวัลบริษัทธรรมาภิบาล และผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี 2019 บริษัท The Icon Group ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2561 โดยคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล ประธานกรรมการ เริ่มต้นธุรกิจโดยมีเป้าหมายในการผลักดันอาหารเสริมที่รวบรวมสารสกัดเกรดพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลก ภายใต้แบรนด์สินค้าบูมและเปิดตัวสินค้าบูมคอลลาเจน โดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ปลุกกระแสในการบริโภค